สวัสดีครับ ผม NT แนะนำนะครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการ เล่นเกม eFootball 2023 Mobile ใน PC นะครับ โดยจะใช้โปรแกรม Emulator Android นะครับ หรือเรียกง่ายๆ คือโปรแกรมจำลองของ Android นะครับ ขั้นแรกก็ให้เปิด Google เข้ามานะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า NOX Player นะครับ แล้วก็กดอันแรกเลยครับ แล้วก็กดที่ดาวน์โหลดนะครับ ตรง Android 9 Beta นี้นะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดเลยครับ ซึ่งในคลิปนี้จะมาแนะนำเกี่ยวกับการตั้งค่าปุ่มกดต่างๆนะครับ ก็มีเพื่อนๆคอมเมนต์เข้ามาครับ อยากให้ทำคลิปนี้ ก็เลยจะจัดให้สักหน่อยครับ พอดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ ให้กดเปิดเลยนะครับ ส่วนหน้านี้เราก็กาออกเลยนะครับ ให้ติ๊กตรงฉันได้อ่านแล้วและอนุญาตนะครับ แล้วก็กดติดตั้งเลย ก็รอสักครู่ครับ โปรแกรมมันกำลังติดตั้งอยู่ พอเสร็จแล้วนะครับ ก็กดเริ่มเลย ต่อมาก็ให้ล็อกอิน Google Play นะครับ ก็ให้ใส่อีเมลแล้วก็ password ลงไปเลยนะครับ โอเคนะครับ พอล็อกอินเสร็จก็ให้กดค้นหาเกม eFootball เลยนะครับ เสร็จแล้วก็กดติดตั้งเลยนะครับ ก็รอจนกว่าเกมจะโหลดเสร็จนะครับ โอเคนะครับ พอ ดาวน์โหลดเกมเสร็จแล้วก็กดเล่นเลยนะครับ ก็กดอนุญาตไปนะครับ ก็กดเข้าไปเลยนะครับ ถ้าใครจะเข้า ID เก่าเดี๋ยวจะทำคลิปสอนอีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้ สอนตั้งค่าปุ่มกดก่อนนะครับ อ๋อ ตอนนี้มัน บอกว่ากำลังดำเนินการปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์ ครับ ส่วน การเลือกบังคับนะครับ ให้เป็นตั้งเป็นคลาสสิกนะครับ ฝั่งซ้ายมือ ครับ ต่อไปจะเป็นการตั้งค่าปุ่มกดนะครับ เดี๋ยวขอเลือกทีมแป๊บหนึ่งครับ
Hello, everybody, and welcome to today's match.
ให้มาดูตรงมุมขวาด้านบนนี่นะครับ เห็นเมาส์ไหมครับ ตรงนี้นะครับ แป้นพิมพ์นะครับ กดเลยครับ อันนี้ผมตั้งค่าไว้แล้วขอ ลบออกก่อนครับ เดี๋ยวจะอธิบายทีละตัวเลยนะครับ ปุ่มแรกนะครับ เอา ปุ่มนี้นะครับแป้นพิมพ์ ปุ่มกดทิศทางครับ ผมจะตั้งเป็นลูกศรขึ้นนะครับ ลง ซ้าย ขวาตรงตัวเลยครับ ต่อมานะครับ ปุ่มส่งบอล เลียดนะครับ ผมจะตั้งเป็นตัว S นะครับ ปุ่มแทงบอลผมจะตั้งเป็นตัว W นะครับ แล้วก็ปุ่มยิง ผมจะตั้งเป็นตัว D นะครับ แล้วก็ปุ่ม Dash ผมจะตั้งเป็นตัว E นะครับ ปุ่ม Speed หรือวิ่งเร็วนะครับ ต่อมา จะเป็นการส่งโด่งนะครับ จะใช้ปุ่มสไลด์นะครับ พอเราเลือกมาแล้วเราก็มากดลากขึ้นนะครับ คลิกซ้ายค้างครั้งหนึ่งครับ แล้วก็ลากขึ้น มุมบนนะครับ ผมจะตั้งเป็นตัว A นะครับ ส่งโด่ง แล้วก็ เพื่อนๆจะเห็น ตรง เลข 50 ใช่ไหมครับ ให้เลื่อนขึ้นไปเป็น 100 ครับ คลิกซ้ายลากแล้วก็เลื่อนขึ้นด้านบนนะครับ แล้วก็มาตรง ลูกศรฟันเฟืองมันจะขึ้นการตั้งค่านะครับ คลิกทีหนึ่ง แล้วก็ปรับเลือก ให้เป็นอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ ไอจุดสิ้นสุดด้านล่างนี้นะครับ สองตัวด้านบนกับด้านล่าง แล้วก็กากบาทออกครับ แล้วก็ กดปุ่มนี้นะครับ เก็บบันทึก หรือ เพื่อนๆจะมากดบวกตรงนี้ก็ได้ แล้วก็แก้ไขชื่อ เป็น e ฟุตบอล ก็ enter ครับ แล้วก็กดเก็บบันทึกเลยครับ ผมมันก็จะขึ้นตามนี้นะครับ เดี๋ยวลองกันดูครับ เขี่ยบอลนะครับ กดตัว S ตัว A นะครับ ส่งโด่ง W แทงบอลนะครับ จ่ายบอลเผื่อ ยิงนะครับ ปุ่มเวลาแย่งบอลกดตัว E ค้างไว้นะครับ W ครับ แทงบอลทะลุ แล้วก็ D ครับยิง โอเคนะครับ ก็ใช้งานได้จริงครับ จากที่ลองเล่นมา เดี๋ยวผมขออธิบายจังหวะเกมรับหน่อยนะครับ โอเค จังหวะเกมรับจะเห็นได้ว่ามันจะมีปุ่ม D นะครับ จะเป็น tackle จะเป็นสไลด์นะครับ จังหวะที่เราเสียบอลเดี๋ยวขออนุญาตทำบอลเสียนะ ครับ ถ้ากดปุ่ม D นะครับ จะเป็นการสไลด์นะครับ เห็นไหมครับ จังหวะเกมรับนะครับ กดตัว S จะเป็นการเปลี่ยนตัวนักเตะนะครับ จังหวะเราเสียบอล เปลี่ยนตัวนักเตะที่เราจะบังคับนะครับ ตัว E จะเป็นการวิ่งไล่บอลนะครับ แล้วก็ตัว W นะครับ จะเป็น Make Up นะครับ เป็นการดักบอล กด W ค้างแล้วก็กดทิศทางเลื่อนตามนะครับ ก็จะมีประมาณนี้แหละครับ ปุ่มกด ถ้าไม่เข้าใจอันไหนก็ทัก Facebook มาถามได้ครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะมีทริคเสริมนะครับ ถ้าเกิดใครเข้าเกมแล้วมันกระตุกนะครับ ให้มาตั้งค่าตามนี้เลยนะครับ สำหรับไอ้การ์ดจอ ของค่าย GeForce นะครับ NVIDIA ให้คลิกขวานะครับที่หน้าจอว่างๆครับ เปิดตัวนี้ครับ NVIDIA Control Panel นะครับ สำหรับคอมใครที่เล่นแล้วกระตุกหรือช้านะครับ แล้วก็เข้ามาหน้านี้ครับ Manager 3D ครับ Setting แล้วก็มาคลิกตรงโปรแกรม Setting นะครับ โอเคครับ รอสักครู่นะครับ แล้วก็มาตั้งตรงนี้นะครับ ให้เป็นโปรแกรม NOX นะครับ โปรแกรมจำลองของเรา แล้วก็ กดเลือกเลยครับ ต่อมานะครับ ให้มาตรงOpen GPU นี่นะครับ ให้ตั้งเป็นการ์ดจอนะครับ ที่แรกมันจะเป็นออโต้นะครับ ให้คลิกแล้วก็เลือกเป็นการ์ดจอของเรา NVIDIA GeForce GTX 1650 Super นะครับ ของใครใช้การ์ดจออะไรก็เลือกนั้นนะครับ แล้วก็ ตรง Text นี่นะครับ Quality ให้ตั้งเป็น High Performance นะครับ คลิกเลยครับ ที่แรกมันจะเป็น Quality นะครับ ให้ตั้งเป็น High Performance อันนี้ ตั้งเป็นปกติของมันครับ แล้วก็กด Apply เลยครับ อันนี้สเปคคอมของผมนะครับ ก็จะเป็น Core i5 1040F นะครับ แล้วก็แรม 16 กิก ก็ประมาณนี้นะครับ การ์ดจอ NVIDIA แล้วก็ลองเข้าเกมดูครับ ไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ถ้า คลิปนี้เป็น ความรู้นะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามนะครับ ตอนนี้ก็ 300 Subscribe แล้วครับ ขอบคุณมากครับ ก็เมื่อเช้า จะทำคลิปลงเลยครับ เกมอัปเดตพอดีครับ เลยเข้าเกมไม่ได้ ก็เลยได้มาทำช่วงนี้ครับ 2 ทุ่มของวันนี้ 13 เมษายนนะครับ สังเกตนะครับ ปุ่มที่เราตั้งค่าไว้มันจะไม่หายนะครับ
Hello, everybody, and welcome to today's match.
นี่ครับ eFootball นี้ผมอัดหน้าจอด้วยเกมอาจจะหน่วงไปนิดนึงนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ดูจังหวะ corner นะครับ จะใช้เมาส์ก็ได้ครับ ซ้ายขวาก็กดทิศทางครับ เวลาจะเปิดบอลถ้าไม่ใช้เมาส์ลากก็กดปุ่ม A ส่งได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ
Goal!